ครับ กับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มาลงห้วยคือเก่าครับ นี่ครับบรรยากาศ มาดูครับว่าจะได้ตัวไหมครับวันนี้ จะได้อะไรเนาะวันนี้ มาคอยดูกันนะครับผม มาหาก็ขาดเจ้าสิ่งนี้เลยครับ ลำโพงครับ ไว้ฟังเพลงชิลๆครับ โอ้ แม่สาวน้อย ได้อีกแล้ว โอ้โห แม่สาวน้อย ไม่พลาดครับ ไม่พลาดครับวันนี้ เจ้าตาบอดหรือเจ้าตาดีกันแน่ แม่สาวน้อย โอ้โห เขาเรียกว่าปลาอะไรครับ บ้านผมเขาเรียกว่าปลาตองครับ บ้านผม บ้านเพื่อนๆเขาเรียกปลาอะไรกันครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ พอได้ลาบแล้วครับ พอได้ลาบแล้ว ไปครับเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนครับ ขอได้อีกสักตัวก็ยังดีครับผม เอ้ย ไม่รู้จะได้ไหมครับ สรุปได้ตัวเดียวครับ ได้ตัวเดียว